กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในวันที่ฤดูร้อนกำลังจะสิ้นสุด ขณะกระต่ายภูเขาตัวหนึ่งขุดโพรงใกล้โคนต้นไม้อย่างขมักเขม้น นกน้อยซึ่งเกาะกิ่งไม้เฝ้ามองร้องถามอย่างแปลกใจว่า เธอไม่คิดว่าโพรงมันเล็กไปหน่อยเหรอจ๊ะ ไม่หรอกครับ กระต่ายตอบด้วยความสุภาพพอกัน หลายปีต่อมาในทิวป่าชุ่มเขียวของขุนเขาสันกาลาคีรีแห่งนั้น มีผู้พบเห็นนกพเนจรตัวหนึ่ง ชั่วชีวิตของมันเหมือนจะร้องเพลงไม่เป็น เป็นแต่เล่านิทาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกเปิดเล่มนะคะ วันสบายๆอากาศดีๆแบบนี้นะคะหนูดีก็เลือกหนังสือเล่มโปรดค่ะ มาบันทึกเสียงให้ห้องสมุดคนพิการค่ะ จริงๆ การทำสิ่งดีๆให้คนอื่นนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ โดยเฉพาะการอ่านหนังสือ ซึ่งเห็นเล่มเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจมากมายเลยค่ะ เหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คุณปรีดาลิ้มนนทกุล ชายหนุ่มพิการที่หนูดีอยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวตนที่เข้มแข็งของเขาค่ะ จากอุบัติเหตุเพียงเสี้ยววินาทีนะคะ ที่ในสายตาคนนอกอาจจะมองว่าได้ทำลายชีวิตของเขาไปแล้ว แต่ชีวิตของคนเราไม่ได้หมดหวังง่ายๆแบบนั้นหรอกค่ะ เมื่อหนังสือดีๆเล่มหนึ่งสามารถฉุดรั้งชีวิตของเขาให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ชายที่ไม่เคยยอมแพ้คนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดเล่มเปลี่ยน โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพวาดจากกาแฟของใกล้ตัวที่หลายๆคนอาจไม่เคยรู้ว่าจะนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้งดงามขนาดนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ภาพนี้พิเศษยิ่งไปกว่านั้นก็คือเจ้าของผลงานชิ้นนี้เป็นคนพิการที่ไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย เว้นแต่ข้อมือและนิ้วโป้งเท่านั้นเอง และนี่ก็คือย่อหน้าชีวิตของคุณปรีดาลิ้มนนทกุลค่ะ แม้ต้องกลายมาเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวร แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ให้กับความพิการ ทั้งยังเต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์และทุ่มเทให้กับเป้าหมายในชีวิตอย่างสุดใจ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณปรีดาใช้เวลาทำใจยอมรับสภาพเพียงแค่คืนเดียว นอกไปจากบุคลิกของคนที่ทุ่มเทให้กับงานและกำลังใจจากครอบครัวแล้วนะคะ สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่เปลี่ยนชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ให้ยอมแพ้ในโชคชะตา และกลับมาฮึดสู้อีกครั้ง และหนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ค่ะ สิงห์นักปั่น
เรื่องหนึ่งที่คิดว่า อาจจะเป็นแรงบันดาลใจซ่อนอยู่ในตัวโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ก็คือเรื่องสิ่งนักปั่น คือสิ่งนักปั่นเนี่ยตัวเอกของเรื่องเนี่ยเขาเป็นคือชีวิตจิตใจเขาอยากจะเป็นนักขี่จักรยาน แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาประสบอุบัติเหตุ จนกระทั่งคุณหมอบอกว่าเขาอาจจะกลับมา ขี่จักรยานไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นว่าในช่วงเวลาวิกฤตนั้นเนี่ยเขากลับเอาเวลาไปพัฒนาส่วนที่เขาสามารถ จะทำได้เท่าที่ทำได้ที่สำคัญคือเป้าหมายในการอยากขี่จักรยานเขายังเหมือนเดิม ในที่สุดเขาก็กลายเป็นนักปั่นจักรยานตอนจบของเรื่องนะฮะเป็นนักปั่นจักรยานระดับโลกเลย
เรื่องราวของสิงห์นักปั่นทำให้คุณปรีดาเข้าใจทันทีว่าแม้ร่างกายจะพิการถึงขั้นทุพพลภาพ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความฝันของเขาจะต้องหยุดนิ่งตามร่างกายไปด้วย คุณปรีดาจึงเริ่มขบคิดและวางเป้าหมายในทันทีที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ก้าวผ่านอุปสรรคที่มีทั้งจากร่างกายและจิตใจ
เล่มนี้ค่อนข้างครบมันเริ่มจากว่าพระเอกเนี่ย เขาเอาชนะเนินที่1เนี่ยด้วยใช้เวลาหลายวันมาก นี่คือเป้าหมายที่1ของเขาในการเป็นนักขี่จักรยานเสร็จแล้วเขาก็จะมีเนินที่2ที่3ทัวร์นาเมนต์สำคัญของประเทศไปเรื่อยๆ แล้วก็เขาก็จะฝึกซ้อม การฝึกซ้อมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่เรา ถ้าเราไม่มีความรู้ในการทำธุรกิจ ในการทำงานชิ้นใดก็ตามหรือว่าในสิ่งที่รับมอบหมายมาเนี่ยเราก็จะต้องมีการค้นคว้าศึกษาใช่ไหมครับ ผมเคยตั้งใจว่าตอนอายุ30เนี่ยผมอยากจะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองตอนผมลดความที่ผมความ29ผมก็ไม่ได้คิดไปในแง่ไม่ดีก็คิดในแง่ที่ว่าอ้าวงั้นคงถึงเวลาแล้วเราก็เปิดบริษัทเลย กลายเป็นว่าเราก็มีบริษัททำของเราจริงๆเราก็ใช้ประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมดที่เราทำงานมาเนี่ยมาบริหารจัดการบริษัทของตัวเอง
หนังสือยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณปรีดาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะนอกจากสิงห์นักปั่นแล้วก็ยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งของนักเขียนการ์ตูนคนเดียวกัน ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเป้าหมายในชีวิต และเป็นแรงผลักดันให้คุณปรีดากล้าคิดและทำในสิ่งที่แตกต่าง ทำสิ่งดีๆให้สังคม รวมทั้งผลักดันโครงการต่างๆ เพื่อสร้างโอกาสให้กับคนพิการ นั่นก็คือหนังสือการ์ตูนเรื่องสิงห์ผจญเพลิง
เรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้อยู่ในกระแสด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังเกิดภัยพิบัติ สิงห์ผจญเพลิงเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ ไปสมัครเป็นพนักงานดับเพลิง แล้วก็มีจินตนาการในการช่วยเหลือ ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นการกู้ภัยอะครับในรูปแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา จนกระทั่งตัวเขาเองเนี่ยตอนจบของเรื่องเนี่ย ได้เป็นเขาเรียก professional เรื่อง rescue คือการกู้ภัย นะครับเรียกว่า ถ้าคนนี้ไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ย คนทั่วโลกจะมั่นใจได้ว่าจะสามารถกู้ภัยได้แน่นอน คือตรงนี้อาจจะเป็นอารมณ์ที่โอเวอร์นิดนึงเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแรงผลักดัน ของการที่เราจะแบบกล้าที่จะทำอะไรที่มันต่างจากคนอื่น ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดเรื่องการทำงานของผมด้วยนะปกติผมจะทำงานเนี่ยโดยเฉพาะงานด้านคนพิการเนี่ย ผมจะทำ ถ้าใครทำอยู่แล้วผมจะไม่ทำ ต้องพัฒนาขึ้นหรือ ไม่เหมือนคนอื่น
ทุกวันนี้คุณปรีดาทุ่มเทให้กับงานพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างโอกาสในสังคมให้กับคนพิการ โดยก่อตั้งบริษัทเพื่อเป็นตัวกลางหางานที่เหมาะสมให้กับผู้พิการแต่ละคน เป็นวิทยากรตามองค์กรต่างๆ เพื่อให้สังคมเปิดรับคนพิการ และยังทำงานด้านสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่นเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ไทยฟลัดระดมเครือข่ายคนพิการจัดทำศูนย์กลางข้อมูลเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่ในปี 2553 แต่นอกเหนือไปจากงานเพื่อสังคมที่ทำอยู่นะคะ คุณปรีดาก็ยังทำในสิ่งที่ตัวเองรักควบคู่ไปด้วย นั่นก็คือการทำเว็บบล็อกส่วนตัวสื่อสารเรื่องราวดีๆให้กับคนพิการและคนทั่วไป รวมไปถึงอ่านบุ๊กเขียนบล็อกที่เขาได้นำเอาความประทับใจจากหนังสือมาแบ่งปันให้กับเพื่อนนักอ่าน เพราะเชื่อว่าการอ่านหนังสือนั้นเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น ทำให้เกิดความคิดว่าคลังความรู้และแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจบสิ้นจากตัวหนังสือนับร้อยนับพัน จะสามารถช่วยให้คนอื่นๆได้พบกับความสำเร็จ หรืออย่างน้อยได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เขาจึงพยายามนำเสนอไอเดียสุดสร้างสรรค์เพื่อสร้างวัฒนธรรมรักการอ่านให้เกิดขึ้นในสังคมและนั่นจึงเป็นที่มาของไอเดียโฉนดหนังสือค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรารวมตัวกันเรามีหนังสือสักล็อตหนึ่ง นะครับผมอาจจะมีหนังสืออย่างที่ คนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มีเราก็มาแลกหนังสือกันแต่วิธีการแลกเนี่ยไม่ใช่ยืม คือแลกไปเลย นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นใบกำกับคล้ายๆเหมือนเวลาไปยืมหนังสือห้องสมุดนะครับแต่ว่าเราก็จะทำเป็นชื่อโปรเจกต์ว่าโฉนดหนังสือคือเจ้าของคนที่หนึ่งคือใคร พอคนที่สองได้ไปก็คือใส่ชื่อไป หนังสือเราก็จะอ่านเวียนกัน ได้ไม่รู้จักจบสิ้นหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ยสามารถทำให้เราอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆได้ตลอดเวลา ก็จะพยายามรวมกลุ่มกัน นำเสนอไอเดียนี้ในสังคม
ชีวิตของคุณปรีดานั้นเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิดที่ฉุดรั้งชีวิตของเขาให้เกือบเสียหลักแต่ที่สุดแล้วพลังของการอ่านก็ช่วยให้ผู้ชายคนนี้ไม่เพียงยืนหยัดเพื่อตัวเองแต่ยังเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนมนุษย์ในสังคมแห่งนี้เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับหนังสือคู่ใจดีๆสักเล่มเช่นกันค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหนังสือการ์ตูนเล็กๆเล่มหนึ่งที่บางคนอาจจะมองว่าไร้สาระเนี่ยค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยจริงๆหนังสือการ์ตูนดีๆที่สร้างสรรค์ก็มีอยู่เยอะมากเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปรีดามากๆเลยค่ะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
ผมเริ่มเปลี่ยนชีวิตจากการเริ่มอ่านหนังสือ นะเนี่ยเป็นการจุดประกายชีวิตเลยเนี่ยถ้าไม่มีหนังสือเล่มนี้นะผมจะฟุ้งซ่านอาจจะเป็นโรคจิตโรคประสาทฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้
วันนี้หนูดีมานั่งรำลึกความหลังสมัยเป็นนักเรียนชั้นประถมนะคะตัวหนังสือเดินทางเลยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ให้กำเนิดแก๊งเด็กดีค่ะยังจำกันได้ไหมคะมานะมานีปิติชูใจรวมถึงเจ้านกกางเขนค่ะเป็นหนังสือแบบเรียนซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าจำได้หลายคนบอกไม่รู้จักเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวหนังสือเดินทาง
ชูใจพาสีเทาไปหามานี สีเทาไปหาโต โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ
ผ่านไปกว่า 17 ปีแล้วล่ะค่ะนับจากที่พวกเขาหายไปจากหนังสือเรียนของเด็กๆเมื่อตำราเรียนของกระทรวงศึกษาธิการถูกแทนที่ด้วยเรื่องราวอื่นที่ทันยุคทันสมัยกว่า มานะมานีปิติชูใจเพชรจันทรครูไพลินเจ้าโตสีเทาและเจ้าแก่คือตำนานเด็กดีในความทรงจำวัยเด็กของผู้ใหญ่ยุคปีพ.ศ. 2521 ถึง 2537 ค่ะพวกเขามีชีวิตอยู่ในแบบเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ฝีมือการประพันธ์ของอาจารย์รัชนีศรีไพรวรรณ นับว่าเป็นหนังสือเรียนที่มีแต่เด็กๆตั้งหน้าตั้งตารออ่านแล้วก็อ่านจนจบเล่มตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมเสียด้วยซ้ำค่ะ ตำราเรียนชุดนี้นะคะมีทั้งหมด 12 เล่มค่ะตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 โดยอาจารย์รัชนีใช้เวลาเขียนปีละเล่มรวมแล้วนานถึง 10 ปี ที่ต้องใช้เวลานานนะคะก็เพราะว่าการเขียนตำราให้เด็กไทยทั้งประเทศได้เรียนเนี่ยคืองานใหญ่สำคัญยิ่งค่ะโดยเฉพาะในสมัยนั้นเด็กบางคนเรียนจบป .6 อาจไม่มีโอกาสได้เรียนต่อความรู้ภาษาไทยที่ได้จากหนังสือเรียนนี้นะคะก็จะได้เป็นความรู้ที่เขาสามารถคงไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ ตัวละครทุกตัวเป็นเพื่อนหัดอ่านหัดเขียนร่วมเติบโตขึ้นทุกปีพร้อมกับคนอ่านด้วยความตั้งใจให้ความรู้ทางด้านภาษาไทยทั้งการฟังพูดอ่านเขียนด้วยจำนวนคำที่ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากชั้นป.1 กำหนดไว้150 คำและเพิ่มขึ้นเป็นพันๆคำพร้อมเรื่องราวที่สนุกสนานเหมือนชีวิตจริงเริ่มต้นจากให้เด็กๆรู้จักรักสัตว์รักเพื่อนรักธรรมชาติรักษาความสะอาดมารยาทสังคมประสบการณ์ต่างๆที่เด็กๆควรรู้ควรปฏิบัติความรู้ด้านอาชีพบางตอนผูกเรื่องราวโดยแทรกนิทานพื้นบ้านความรู้ด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและสอดแทรกด้านจริยธรรมนอกจากเนื้อหาที่อาจารย์รัชนีเป็นผู้เขียนแล้วนะคะภาพประกอบน่ารักสดใสเข้าใจง่ายก็มาจากฝีมือของผู้เขียน3ท่านคือคุณเตรียมชาชุมพรนักวาดการ์ตูนและนิยายภาพชื่อดังแห่งชัยพฤกษ์การ์ตูนรวมถึงอีก2ท่านคือโอมรัชเวชและปฐมพัวพิมลค่ะ กระแสของความคิดถึงทำให้เดือนมกราคม พ.ศ. 2544 นิตยสารอเดได้ปลุกให้มานะมานีปิติชูใจกลับมาอีกครั้งในชื่อทางช้างเผือกเพื่อให้เห็นถึงทางเดินชีวิตอันงดงามของเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ทางช้างเผือกเพิ่มเติมสีสันของเนื้อหาให้มากยิ่งขึ้นโดยเรื่องราวจะมีความน่าตื่นเต้นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ตื่นตาตื่นใจรวมไปถึงผู้เขียนนะคะยังได้สร้างตัวละครตัวใหม่ๆที่เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนให้กับตัวละครตัวเดิมอีกมากมาย นี่เป็นหนังสือที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนอ่านเต็มไปด้วยความรักความผูกพันของตัวละครระหว่างเพื่อนกับเพื่อนระหว่างคนในครอบครัวและระหว่างคนอ่านกับตัวละครในเรื่องนี้
มีแฟนหลายขนาดหลายรุ่น มีตั้งแต่ระดับอนุบาลก็มี เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเล่าให้ฟังพอเราฟังก็อยากจะรู้จักคุณยายรัชนี อยากจะรู้จักมานีมานะ
แม้จะมีใครหลายคนขอให้อาจารย์รัชนีเขียนเรื่องราวของมานะมานีปิติชูใจต่อเธอก็จำเป็นต้องปฏิเสธค่ะโดยเชื้อเชิญว่าถ้าใครอยากเขียนจินตนาการเรื่องมานะมานีต่อแล้วก็เธอยินดีจะช่วยอ่านให้ เมื่อย้อนอดีตถึงแบบเรียนมานะมานีแล้วนะคะก็ยังมีหนังสือแบบเรียนอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปต้องรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับนกกางเขนที่มีตัวละครเป็นลูกนกอย่างนิ่มนิดหน่อยและน้อย เป็นแบบเรียนสำหรับเด็กอายุ 8-10 ปีที่มีคุณค่าหนึ่งในหนังสือเก่า100 เล่มที่น่าอ่านค่ะ หากนับอายุถึงปัจจุบันหนังสือเล่มนี้นะคะเข้าขั้นอาวุโสเลยทีเดียวเนื่องจากพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 โน่นเลยค่ะถึงตอนนี้ก็อายุกว่า 70 ปีแล้วดำเนินเรื่องโดยใช้ครอบครัวนกกางเขนครอบครัวหนึ่งบอกเล่าตั้งแต่การจับคู่สร้างรางการสั่งสอนเลี้ยงดูลูกทำให้เราได้รู้ถึงชีวิตของนกกางเขนและสอดแทรกการสอนให้เด็กรักธรรมชาติมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์หากจะแปลกตากับสำนวนการอ่านแต่ว่าถ้าอยากรู้เกี่ยวกับครอบครัวนกกางเขนครอบครัวนี้ให้มากขึ้นก็ต้องไปพูดคุยกับคนสำคัญคนนี้กันเลยค่ะ
หนังสือเล่มนี้ผมอ่านมา50กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ตอนผมอยู่ราวๆสักประถมต้นนะ คงอ่านเมื่อราวๆสักปี 2502 นะครับ ก็ตอนนั้นยังเป็นเด็กอายุสัก 8-9 ขวบผมเนี่ยอ่านเนี่ยร้องไห้ทุกที ผมจำได้แล้วผมก็ ชอบอ่านด้วยนะฮะเก็บเอาไว้อย่างดีเลยแล้วก็มาอ่านพอร้องทีไรต้องร้องไห้เลยก็สอนว่าเนี่ยอย่าไปทำร้ายคน ถ้าเปรียบเป็นคนเนี่ยนะฮะแต่นี่เขาก็เล่าเรื่องนกก็คืออย่าไปแค่อย่าไปรังแก คนอย่าไปพลัดพรากชีวิตของคน อย่าไปทำให้คนเขาเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเงี้ยนะฮะอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความกตัญญูรู้คุณให้รู้ว่าพ่อแม่เนี่ยเขาแก่เฒ่าลงไปทุกวัน มันต้องมีลูกที่มาคอยดูแลเหมือนกับที่ตอนเราเล็กๆแล้วเขาก็ดูแลเรานะฮะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้ติดตัวมาตลอดชีวิตนะฮะ
ผลพวงจากเรื่องราวของครอบครัวนกกางเขนที่นอกจากอาจารย์สังสิทธิ์จะซาบซึ้งอ่านจนน้ำตาไหลทุกครั้งแล้วก็ยังทำให้อาจารย์สังสิทธิ์ได้บทเรียนของความซื่อสัตย์นำมาใช้ในชีวิตตลอดมาค่ะมีหลายเรื่องที่เล่าให้ทีมงานฟังเกี่ยวกับความท้าทายต่อมโนธรรมแล้วก็ผ่านพ้นมาได้หนังสือเล่มนี้จึงเสมือนเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่ได้มาแต่เยาว์วัยวันนี้จึงขยายผลมาเป็นงานวิชาการว่าด้วยการต่อต้านการคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่อง
แหมน่าเสียดายมากเลยนะคะที่หนังสือแบบเรียนสุดคลาสสิกแบบในรุ่นนั้นเนี่ยค่ะไม่ได้มีใช้แล้วในปัจจุบันเพราะว่านอกจากสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้แล้วเนี่ยค่ะยังสอนเรื่องคุณธรรมเช่นเรื่องความกตัญญูอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมชอบถ่ายภาพไหมคะหนูดีเองชอบถ่ายภาพมากเลยค่ะแล้วในปัจจุบันนะคะเรามีเครื่องมือไฮเทคต่างๆช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพสวยๆได้ง่ายมากเลยแต่ถ้าเราต้องการมีทักษะแบบตากล้องมืออาชีพจริงๆเนี่ยค่ะหนังสือช่วยเราได้ค่ะวันนี้หนูดีมีกูรูเรื่องการถ่ายภาพนะคะมาแนะนำหนังสือดีๆที่จะช่วยเติมเต็มทักษะด้านนี้ให้เราค่ะ
ช่วงสโมสรหนอนหนังสือ วันนี้เรามีกูรูที่จะช่วยแนะนำคุณผู้ชมที่สนใจในการถ่ายภาพแล้วก็อยากจะเพิ่มทักษะง่ายๆจากการอ่านหนังสือนี่ค่ะอาจารย์ชวานคูพิพัฒน์แห่งภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางภาพถ่ายและเทคโนโลยีทางการพิมพ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ กว่า 20 ปีที่สอนและทำงานด้านการถ่ายภาพอาจารย์ชวานย้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องอ่านก็คือคู่มือกล้องที่มาพร้อมกันกับกล้องถ่ายภาพของแต่ละคนเพื่อให้เข้าใจอุปกรณ์คู่ใจชิ้นนี้มากที่สุดก่อนจะนำไปใช้งานให้มีประสิทธิภาพและแม้จะถ่ายภาพมาตลอดทั้งชีวิตนะคะแต่อาจารย์ชวานก็ยังต้องหาความรู้เติมเต็มทักษะให้ตัวเองอย่างต่อเนื่องมีหนังสือหลายเล่มที่อาจารย์อ่านแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายค่ะอย่างเล่มแรกที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้เราดูก็คือหนังสือภาพเล่มนี้แหละค่ะ Eastern Corner ผลงานของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลนักคิดนักเขียนชื่อดังที่ได้รวบรวมเอาภาพถ่ายตามสถานที่ต่างๆเก็บเกี่ยวภาพอันสวยงามจากประสบการณ์การเดินทางไปพบปะผู้คนสถานที่ต่างๆเรียกได้ว่าเล่มนี้นะคะสะท้อนภาพชีวิตออกมาได้อย่างสวยงามหลายแง่มุม เหตุผลสำคัญที่อาจารย์ชวานเลือกเล่มนี้นะคะก็เพราะว่าภาพถ่ายที่งดงามแล้วก็ครบองค์ประกอบบอกเล่าเรื่องราวได้ชัดเจนแม้จะไม่มีคำอธิบายใดๆซึ่งจะช่วยเติมเต็มแรงบันดาลใจให้ได้เป็นอย่างดีค่ะแม้แต่คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นช่างภาพก็ต้องหามุมมองใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นกัน
ท่านที่สนใจจริงๆนะครับว่าอยากจะสร้างสรรค์ ผลงานภาพถ่ายขึ้นมาเนี่ยขอให้ค้นหาตัวเองให้เจอวิธีการเนี่ยก็คือเราจะต้องมีคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราหรือเราสร้างเองก็ได้ครับวิธีการก็คือว่าคุณไปหาหนังสือดีๆอ่านเยอะๆดูเยอะๆหนังสือรูปเนี่ยนะครับยกตัวอย่างหนังสือของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลสังเกตดูรูปถ่ายในนี้นะครับมันเป็นแนวไลฟ์มันเป็นภาพที่โดนใจคนได้มากเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกเราเห็นสีเห็นแววตาของคนในภาพนะครับก็จะค่อนข้างชื่นชมว่าเป็นหนังสือภาพที่ดีมาก
อีกเล่มหนึ่งที่อาจารย์ชวานแนะนำให้นักถ่ายภาพได้ลองอ่านดูก็คือเล่มนี้ค่ะกษัตริย์กับกล้องผลงานของศาสตราจารย์ศักดาสิริพันธ์ที่ถือเป็นหนังสือทรงคุณค่าในแวดวงการถ่ายภาพในเมืองไทยใช้เวลารวบรวมข้อมูลยาวนานถึง10 ปีค่ะเนื้อหาเป็นความสนพระราชหฤทัยของพระมหากษัตริย์ไทยกว่า 140 ปีในการทรงฉายตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เรื่อยมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันแม้เล่มนี้จะไม่ได้สอนเทคนิคการถ่ายภาพแต่ก็ทำให้เราได้ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของการถ่ายภาพแล้วก็กล้องตั้งแต่เข้ามาในประเทศไทยค่ะเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาละค่ะสำหรับมือใหม่หัดถ่ายนะคะวันนี้นะคะอาจารย์จะพาพวกเราไปเลือกดูหนังสือเกี่ยวกับการถ่ายภาพจากศูนย์หนังสือกันค่ะ โอ้โห มีหนังสือให้เลือกมากมายเลยจริงๆนะคะ
ปกติจะชอบซื้อหนังสือที่ ภาพสวยๆแล้วสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้นะครับให้เราถ่ายรูปได้ดียิ่งขึ้นนะครับหนังสือที่ในชั้นเนี่ยในวันนี้มาแล้วเนี่ยก็จะแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะ เริ่มต้นถ่ายภาพเนี่ยนะครับชั้นหนังสือมีเยอะมากนะครับแต่หนังสือดีๆเนี่ยที่เราจะสามารถเริ่มต้นถ่ายภาพได้ดีเนี่ยก็คือหนังสือที่ให้ความรู้พื้นฐานก่อนนะครับหลังจากที่เรารู้พื้นฐานแน่นแล้วเราค่อย อัพตัวเองขึ้นมาคือใช้หนังสือซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจ
นี่ไงคะเล่มแรกที่อาจารย์ชวานหยิบมาแนะนำสรรสร้างภาพสวยได้ใน3ขั้นตอนของอรวินเมฆพิรุณค่ะเล่มนี้นะคะอาจารย์บอกว่าจะช่วยทำให้เราเข้าใจเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้นเพราะหลายคนท้อค่ะหลังจากเจอศัพท์เทคนิคที่แสนจะปวดหัวแต่ว่าเล่มนี้ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายรูปเล่มสวยแล้วก็มีสอนวิธีถ่ายภาพแต่ละแบบให้ด้วยนะคะ
สิ่งที่อยากแนะนำจริงๆก็คือว่าหนังสือเนี่ยสวยเป็นหนังสือที่สวยนะครับในการ เวลาเราดูรูปหนังสือเราจะค่อนข้าง น่าอ่านนะครับแล้วคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวบทที่1เนี่ยนะครับเห็นขาวเป็นขาวเห็นดำเป็นดำหนังสือเล่มนี้หมายถึงว่า จริงๆถ้าเป็นหนังสืออื่นเนี่ยเขาอาจจะใช้คำว่าฉายแสงให้ถูกต้องเปิดรับแสงให้ถูกต้องเรื่อง f-stop เรื่อง shutter speed แต่เรื่องนี้เอา product เอาผลมาก่อนแล้วก็มาสอนว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะถ่ายขาวเป็นขาวดำเป็นดำ
ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดนับพันคำยังเป็นประโยคอมตะที่นักถ่ายภาพล้วนแต่อยากสร้างสรรค์ผลงานให้ได้ดังที่ว่าไว้แต่จะถ่ายภาพได้ดีมากแค่ไหนมีปัจจัยหลายอย่างค่ะทั้งอุปกรณ์ความรู้การฝึกฝนและใครที่อยากจะเพิ่มพูนทักษะให้ตัวเองก็อย่าลืมลองหาหนังสือดีๆมาอ่านกันนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดีต้องลองไปหามาอ่านดูบ้างค่ะ แล้วจะกลับมาถ่ายรูปให้สวยไปเลยค่ะ มาพบกับเปิดโลกเปิดเล่มได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวดีขอตัวไปถ่ายรูปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ